ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Naiwaen ลงทุนนะครับ ก็เพจเรา Channel เรานะครับ เช่นเคยนะครับ ก็เพื่อให้ต้องการทุกท่านที่ติดตามนะครับ มีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ก็สั้นๆผมก็ลงทุนตั้งแต่ปี สองพันสิบ ปี สองพันยี่สิบ ก็ ออกมาเป็นนักลงทุน full time นะครับ จากการลงทุน ตลอดยาวนานมาราวๆสัก สิบ ปีนะครับ แล้วก็พอร์ตก็สามารถที่จะ อยู่ได้แบบสบายนะ ก็คือ อาสามารถอยู่ได้แล้วผมก็เลือกที่จะทำงานในสิ่งที่ผมรักนะครับ ก็คือยังยังทำเรื่องหุ้นต่อนะครับ ลงทุนต่อด้วย แล้วก็ ศึกษาหาความรู้ด้วยนะครับ ก็เป้าหมายจุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะให้ทุกท่านเนี่ยที่ติดตามนะครับ สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ คนติดตามตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ท่านนะครับ ก็ผมเชื่อว่าสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าคนที่มีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยก็จะ จิตใจปลอดโปร่งนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องวิธีหาหุ้นหลายเด้งแบบใช้ได้จริงนะครับ วิธีหาหุ้นหลายเด้งแบบใช้ได้จริงนะครับ เป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆนะ ก็คือผม Naiwaen ลงทุนนะครับ ก็ตอนนี้เพจมีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งจุดแปด แสนนะครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือเริ่มต้นลงทุน สองพันสิบ สองพันยี่สิบ ลาออกเงินเริ่มต้นด้วยความสัตย์จริงนะ ผมเริ่มต้นด้วยเงิน สามหมื่น นะครับ เพราะว่า ตอนผมเก็บเงินได้เยอะนะจริงๆ เก็บได้ประมาณสัก เจ็ดแสน ได้นะ ก่อนที่จะลงทุน แต่ว่าผมเอาไปดาวบ้านหมดนะครับ <laughs> ตอนนั้นอยากได้บ้านมากนะ ผมก็ไปดาวบ้านหมดนะครับ แล้วก็ตอนลาออกครั้งสุดท้ายนะ เงินเดือนสุดท้ายที่แค่ สี่หมื่นห้าพัน นะ ก็คือเรียกว่าเงินเดือนไม่ได้เยอะนะครับ ก็จริงๆผมเคยคิดว่ามนุษย์เงินเดือนได้เงินเดือนเกิน สี่หมื่น ก็ดีมากแล้วนะ นี่ก็ทะลุเป้านะ ก็ปัจจุบันก็เป็นนักเขียนหนังสือนะครับ เป็นนักลงทุนด้วยนะ เป็นอาจารย์พิเศษสอนม.ธรรมศาสตร์ภาควิชาพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เว้นๆไปนะ เพราะว่าเป็นวิชาเสริมนะครับ แล้วก็ เปิดคอร์สนะครับ สอนให้กับทาง Stock Tomorrow นะครับ แล้วก็เป็นมีคอร์สส่วนตัวด้วยนะครับ ก็เป็นกูรูหุ้น Finnomena จริงๆก็มีพอร์ตที่เกี่ยวกับกองทุนรวมกับทาง Finnomena ด้วยนะ รายละเอียดก็ลองไปติดตามเอานะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับ ลงทุนแนวไหนนะ ก็ลงทุนวิธีการลงทุนที่ผมใช้เนี่ยมีแค่สองแนวนะครับ แนวแรกก็คือแนวเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับ ก็คือ ซื้อหุ้นที่ต่ำกว่ามูลค่านะครับ แล้วก็ไปขายตอนที่มันเกินมูลค่านะ ก็คือเป็นการซื้อซื้อขายขาย แต่ว่าไม่ได้ซื้อขายแบบรวดเร็วนะครับ ก็คือซื้อขายโดยที่กินกำไร ส่วนต่าง แล้วก็กินคำใหญ่นะครับ ใช้เวลา สักพักหนึ่งแล้วเราค่อยขายไปนะ แบบที่สองก็คือลงทุนระยะยาวแบบโต สิบ เท่าใน สิบ ปี นี่ผมจะหาหุ้นที่เป็นอนาคตเลยนะ ก็คือหุ้นที่จะส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกนะครับ คือซื้อแบบไม่ขายพูดง่ายๆนะ แบบที่ หลายคนชอบทำนะ ก็คือจริงๆมันก็เป็นวิธีที่ง่ายดีนะ แต่ว่าถ้าเราซื้อผิดตัวมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ อ่ะ ตัวอย่างหุ้นหลายเด้งนะ ที่ผมเคยลงทุนแล้วประสบความสำเร็จมาก็ เบื้องต้นก็จะมีหุ้นรถแลกเงินนะครับ หุ้นเดินเรือ หุ้นรับเหมา หุ้นอิเล็กทรอนิกส์นะ อ่ะ มาดูเลยนะ หุ้นเดินเรือเนี่ยก็ผมก็พูด อ่ะ อันนี้เป็นหุ้นรถแลกเงินก่อนนะ จริงๆผมก็พูดมาได้พักหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นหุ้น เรียกว่าตัวแรกๆที่ผมได้เป็นเด้งนะครับ ก็คือ อ่า ซื้อประมาณสักหกบาทนะ แล้วก็ขายทำกำไรไปจริงๆก็ยี่สิบบาท ยี่สิบกว่าบาทประมาณเนี้ย นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ถือยาวจนสี่สิบนะ แต่ว่าจากหกมายี่สิบ ยี่สิบกว่าเนี่ยมันก็เป็นเด้งนะครับ ก็ประมาณเด้งเท่าไหร่อะ เด้ง อ่า ประมาณสัก สองสาม เด้งอะนะครับ ก็เป็นหุ้นตัวนี้ผมบอกชื่อได้ เพราะว่าผมขายหมดแล้ว คือหุ้นซิงเกอร์นะครับ ก็ตอนที่ซื้อเนี่ยก็คือลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะ ว่าทำไมผมถึงซื้อ แล้วทำไมผมถึงขาย แล้วทำไมถึงได้กำไรเป็นเด้งนะ อ่ะ ตัวต่อมาก็คือหุ้นเดินเรือ ตัวนี้ผมขายหมดแล้วเหมือนกันนะ ก็พูดได้พูดชื่อหุ้น นะครับ ก็คือชื่อหุ้น อาร์ ซี แอล นะ ก็หุ้นตัวเนี้ยก็ผมลงทุนจริงๆลงทุนมานานนะ ก็ถ้านับนับจริงๆก็สองปีเกือบสามปีได้นะครับ แล้วช่วงที่ลงทุนแรกๆเนี่ยมันไม่ได้ดีนะ เนี่ยมันมันฟลอร์อยู่บนพื้นเนี่ยตั้งนานเห็นไหม นะครับ แล้วมันเพิ่งจะมาเด้งในช่วงหลัง ก็ตัวนี้ก็ยอมรับว่าคือตัวแรกเนี่ยก็ทำให้ผมมีทุนที่เยอะพอสมควร แต่ถึงตรงนั้นก็ถ้าจะลาออกจากงานก็ยัง แหมยังไม่มั่นใจนะ แต่ว่าตัวนี้ทำให้ผมลาออกจากงานได้เลยนะ เพราะว่าผมทุนอยู่ประมาณสักสิบบาท โดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ขายไปหลายไม้ ผมก็ไม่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 ได้เฉลี่ย แต่ว่าไม้ที่ขายสูงสุดก็คือหกสิบกว่าบาทนะครับ ไม้ที่ขายแบบเล็กต้นๆก็มีก็ ประมาณสัก ช่วงประมาณสักยี่สิบห้าบาทเนี่ยผมเริ่มขายละนะ แต่ว่าอาจจะขายนิดเล็กน้อยๆแต่ว่ามาขายหนักๆช่วงหลังๆ แล้วก็มันก็ทำให้ผมตั้งตัวได้นะครับ ก็คือ พอร์ตใหญ่ในระดับที่เรียกว่า อยู่ได้นะครับ ก็ ใครอยากรู้เรื่องตัวเนี้ยก็ลองไปหาคลิปที่ผมทำไว้นะครับ หุ้นเดินเรือตั้งแต่ต้นจนจบรอบอะนะครับ ผมมีทำคลิปเอาไว้นะครับ ตัวต่อมาเป็นหุ้นรับเหมาตัวนี้ผมยังถืออยู่ผมเลยไม่ไม่ไม่เปิดเผยชื่อหุ้นนะครับ แต่ผมก็ซื้อไป ทุนค่อนข้างต่ำนะก็ ก็ค่อนข้างต่ำเลยแหละต่ำบาทนะครับ แล้วมันก็เคยขึ้นไปสูงสุดถึงประมาณสักบาทสี่สิบ กว่านะ ก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยแหละเพราะว่าผม ผมซื้อไว้เยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยก็เรียกว่า มันก็ถ้าจะเรียกว่าตัวนี้จะเปลี่ยนชีวิตผมอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ ถ้าผมขายไปตอนจุดสูงสุดอะ <laughs> แต่เผอิญผมยังไม่ขายไงนะ ก็เลยตอนนี้มันก็ปรับฐานลงมานะครับ ด้วยด้วยเหตุผลต่างๆนะ เพราะว่ารับเหมาตอนนี้ก็มีการปิดเมืองอะไรพวกนี้นะครับ ต้องยอมรับว่ามันก็จะลำบากยากลำบากขึ้นนะ แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าวัฏจักรของผู้รับเหมาจะมาอีกเยอะนะ เพราะว่าผมศึกษา เกี่ยวกับ การจะทำโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยอ่ะอีกเยอะมากนะครับ แล้วก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ใหม่ใหม่ที่สุดในโลกก็ได้นะ ก็คือรถไฟความเร็วสูง มีไปถึงภาคใต้ด้วยนะ มีภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ รถไฟรางคู่ พูดง่ายๆว่าประเทศไทยจะพลิกโฉมอ่ะ เอาง่ายๆว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอ่ะ สัญลักษณ์หนึ่งก็คือการมีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งประเทศไทยกำลังจะเป็นแบบนั้นนะ ก็ผมเห็นอนาคตที่สดใสชัดเจนมากนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มีเวลาผมก็จะมาเล่าอีกรอบหนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ Impact สูงนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง กับเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ตัวต่อมาก็ตัวนี้ผมยังถืออยู่นะครับ เป็นหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ดูสิราคาขึ้นมาจากบาทหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าหก บาทนะ ถ้าซื้อบาทหนึ่งมามาขายตอนนี้อ่าห้าบาทแล้วกัน ก็ห้าเด้งนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อแต่บาทหรอกนะ แต่ผมก็ซื้อประมาณ แถวแถวก็แถวแถวที่มันกำลังจะชูดนี่แหละ <laughs> นะครับ จริงๆตัวนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นนะ ก็เลยซื้อช้าไปนิดนึง แต่ว่าผมเชื่อว่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีอนาคตมากนะครับ เพราะว่าการมาของรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าสังเกตดีๆ ตอนนี้จีนเริ่มบุกตลาดรุนแรงมากนะ อนาคตประเทศไทยมีอะไรบ้างผมบอกเลยมีหนึ่งในนั้นคือรถยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ไฟฟ้า การเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าส่งออกเป็นพวงมาลัยขวาไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็เหมือนกับที่รถยนต์สันดาปที่ทำอยู่เนี่ยนะ และอีกอย่างก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ระบบโครงสร้างพื้นฐานนั่นแหละนะครับ ที่ ใหม่ที่สุดในโลกอะนะ ก็ผมดูแล้วมีอนาคตสดใสนะครับ ทั้งสองอุตสาหกรรมนะ เรื่องอื่นเราไม่พูดนะ อ่ะถ้าจะประสบความสำเร็จในการลงทุนแนวนี้อะไรคือสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งแรกก็คือเราต้องเน้นพื้นฐานเป็นหลักนะ ก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นมันทำอะไรเนี่ยลำบากนะครับ ประการที่สองคือดูกราฟนะ ผมดูกราฟด้วยเป็นปัจจัยรองนะครับ ไม่เอาเป็นหนักนะ ไม่เอาเป็นน้ำหนัก ก็คือจริงๆให้น้ำหนักแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนะครับ ปัจจัยที่สามนะ คุณต้องมองหาอยู่เสมอ อย่างเช่นผมมองหาว่าอะไรจะเป็นเทรนด์ในอนาคต ผมก็เจอว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เป็นระบบโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย ที่ จะระยะทางแบบเยอะเลยอะนะ อย่างเช่น เอาเฉพาะแค่รถไฟความเร็วสูงก็ระยะทางหลายพันกิโลเมตรอะ <laughs> คุณลองคิดดูแล้วกันนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่อยากพูดเยอะนะ โอเค มองหาหุ้นอยู่เสมอนะครับ ประการต่อมาคือต้องหาหุ้นที่กำไรโตระเบิดนะ ก็คือคุณต้องไปหาหุ้นที่กำไรโตอ่ะนะ อย่าไปซื้อหุ้นที่กำไรหดนะ แล้วก็จังหวะ ซื้อต้องดีนะ แล้วคุณจะมีกำไร การดูกราฟช่วยได้นะครับ <coughs> คนเจ๊งหุ้นส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือเจอแบบไหนมานะ ก็คือซื้อหุ้นแพงไปนะบางทีหุ้นมันดีจริงอ่ะแต่มันแพงแพงนะ ก็อย่าไปซื้อนะครับ ประการที่สองไปซื้อหุ้นที่กำไรมันลดลงนะกำไรมันลดลงเห็นเห็นนะคุณก็ไปซื้อแบบนี้ก็จะลำบากนะครับ ซื้อโดยไม่รู้ว่ากิจการทำอะไรนะนี่ผมเล่าหลายรอบมากนะบางคนซื้อไปก็มาถาม ผมถามว่าเออเขาทำอะไรยังไงก็ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างแบบเนี้ย อันนี้ลำบากนะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองรู้นะ แต่ความจริงไม่ใช่นะบางคนคิดว่าตัวเองรู้ดีเก่ง แม้แต่ผมเองก็เป็นนะ ผมไม่ได้ว่าคนอื่นอย่างเดียว ตัวผมเองก็เป็นบางทีผมรู้สึกว่าเออผมรู้ ผมเพิ่งจะคัดลอสหุ้นมาตัวหนึ่งเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ ผมคิดว่าผมรู้ไงแต่จริงๆผมไม่รู้อะไรเลยนะ พอผมมาศึกษาเชิงลึกแล้วอ้าวผมเพิ่งรู้ว่าเออเราคิดผิดละ คือเราผิดเราก็ยอมรับผิดอ่ะนะ มันความไม่รู้ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ เราไม่เรารู้ว่าไม่รู้อะไรนะดีนะ เราจะได้อ่าคราวหน้าเราจะได้ไม่ทำผิดซ้ำนะ ก็ลองไปดูนะครับ เริ่มนะเริ่มต้นแหล่งความรู้ฟรีนะ ก็ห้องสมุดมารวย เดี๋ยวนี้ห้องสมุดมารวยเขาก็จะมีแบบเป็น อีบุ๊กด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางนะ อันที่สอง set dot r dot th set trade ธรรมดานี่แหละนะครับ ดีมากมีประโยชน์มากนะ ที่สามดูกราฟฟรีนะ ก็ผมใช้ Finnomena Stock สิบ Year กับสยามชาร์ตก็ขอบคุณด้วยนะครับ อ่านข่าวนะครับ ติดตามหุ้นฟรีนะครับ ก็อ่านข่าวจากพวกทันหุ้นข่าวหุ้น เพจในแว่นก็ได้นะ ติดตามเรื่องราวต่างๆ แล้วก็แหล่งความรู้ทั่วไปเช่น Google YouTube Fanpage นะ ลองติดตามกันนะครับ ก็หนังสือนะ หนังสือผมก็ก็ขอแนะนำหนังสือของตัวเองละกัน ตอนนี้ออกมาสองเล่มล่าสุดด้านหลังก็จะมีอีกนะครับ ก็จะเป็นเล่มเก่าๆที่ผมเคยเขียนไว้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเล่มใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยก็สองเล่มนี้นะ ก็ฝากติดตามตามร้านหนังสือ ซี เอ็ด บี ที เอส ไอ อิน หรือว่าสั่งผ่านเว็บไซต์ของ ซี เอ็ด เขาก็ได้นะครับ ลงทุนหุ้นเก็งกำไรด้วยปัจจัยพื้นฐานนะกับเฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินนะครับ แล้วก็คอร์สนะ ก็คอร์สเนี่ยก็ใครอยาก Exclusive นะครับ ก็มาลงเรียนนะ ผมก็จะมีแนวทางแนวคิดอะไรให้ที่ค่อนข้างลึกกว่าปกติทั่วไปนะครับ ก็เรียกว่า สามสามสาม ก็คือเรียนไปตลอดเลย ไม่ไม่ไม่ได้มีจำกัดอายุการเรียน แล้วก็ผมก็จะอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆให้ทั้งปีนะครับ ลองดูนะครับ ใครสนใจติดตามก็ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็ติดตามกันได้นะ ผมก็ในแวดลงทุนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านผ่านวิกฤตไปได้ แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ เรื่องอะไรที่รบกวนจิตใจก็ตัดมันทิ้งไปบ้างนะ แล้วก็พยายามเอาตัวให้ผ่านจากวิกฤตครั้งนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ใครสนใจลงคอร์สแบบ Exclusive ก็ดูที่ลิงก์ด้านล่าง หรือว่าไปที่เพจแฟนเพจนะครับ ที่ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมานะครับ ผมเชื่อว่าปี สองพันสามสิบ เนี่ยจะต้องมี ท่านที่ต้องท่านที่ดูเนี่ยต้องอย่างน้อยก็ต้อง สามารถที่จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าจะมีสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะของผู้ติดตามเนี่ยสามารถที่จะมีสภาพทางการเงินได้จริงนะครับ แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างมันเปิดปลอดโปร่งนะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ